มีคุณผู้ชมถามมาครับว่าวัคซีนเนี่ยครับแต่ละชนิดก็จะมีข้อจำกัดว่าวัคซีนกลุ่มนี้ชนิดนี้เหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้วัคซีนชนิดนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้ครับตัว mRNA วัคซีนเองมีข้อจำกัดแบบนี้ไหมครับ
ข้อจำกัดของวัคซีนนะครับก่อนหน้านี้นะครับโดยหลักการเลยของวัคซีนทุกตัวนะครับมันจะมีการศึกษาซึ่งเราจะสามารถยืนยันได้ว่าเออการใช้ในกลุ่มไหนบ้างที่จะปลอดภัยนะครับเราจะสังเกตเลยว่าวัคซีนเนี่ยครับทุกรุ่นเลยครับหรือว่าทุกยี่ห้อที่ผลิตออกมาครั้งแรกนะครับ จะใช้ได้ในคนตั้งแต่อายุสิบแปดขึ้นไป นะครับ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าตอนที่เขาทำการศึกษาทางคลินิกกับอาสาสมัครเนี่ยเขาทำในผู้ใหญ่
อืม
นะครับทำในผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าเขาไม่ต้องการเอาคนอื่นเนี่ยมาเสี่ยงเพราะจริงเพราะเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีความเสี่ยงอะไรไหมตอนที่ทำการวิจัยใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวัคซีนทุกตัวเนี่ยจะอาศัยข้อมูลก็คือฉีดในผู้ใหญ่ก่อนเสมอเลยนะครับ
อืม
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีข้อมูลเยอะพอก็จะเริ่มมีการศึกษาที่ต่อยอดออกไปนะครับเช่นเอ๊ะเราศึกษาในเด็กหรือยังนะครับศึกษาในเด็กได้ผลเหมือนกันไหมนะครับประสิทธิภาพดีเท่ากันไหม ความปลอดภัยดีเท่ากันหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีการศึกษาในกลุ่มอื่นเช่นคนท้องไหม
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมาก็คือการดูผลข้างเคียงนะครับที่เกิดขึ้น เรารู้ว่าผลการศึกษาเนี่ยเฟสสามทำกับคนหลายหมื่นเราจะบอกว่าวัคซีนปลอดภัยมากเลยนะครับผลข้างเคียงร้ายแรงไม่มี แต่พอเอามาใช้จริงกับคนเป็นล้านๆเนี่ยครับ
อืม
เราจะเริ่มเจอผลข้างเคียงซึ่งไม่เจอมาก่อนนะครับเป็นผลข้างเคียงที่เจอน้อยๆเช่น
อืม
ฉีดไปหลายแสนคนถึงจะเจอคนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
เราจะมาเจอในช่วงที่มีการใช้จริงนี่แหละครับนะครับ
ครับ
ข้อมูลของ mRNA วัคซีนนะครับผลการ ผลข้างเคียงที่เจอบ่อยๆอันนี้เนี่ยไม่ต่างกันกับวัคซีนตัวอื่นนะครับเช่นมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวเจ็บตรงหรือมีการปวดเมื่อยตรงที่ฉีดนะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมา
อืม
แต่ว่าผลข้างเคียงร้ายแรงที่เจอน้อยๆเนี่ยครับของ mRNA วัคซีนที่สำคัญเลยเนี่ยตอนที่เริ่มมีการใช้ครั้งแรกๆก็คือการแพ้รุนแรงนะครับ
อืม
อันนี้ต้องทราบก่อนนะครับจะแพ้แบบไหนแพ้คล้ายๆกับคนที่แพ้อาหารรุนแรง นะครับโอ้จะแบบมีผื่นขึ้นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกความดันตกคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ อุบัติการของการเจอคนที่แพ้รุนแรงเนี่ยประมาณหนึ่งต่อ สามแสนคนนะครับโดยโดยเฉลี่ยนะครับก็ไม่เยอะนะฮะแต่ว่า เราก็มาเจอหลังจากที่มีการใช้ไปเยอะพอนะครับ ผลข้างเคียงอีกอันหนึ่งซึ่งเรารู้แล้วว่าตอนนี้มีนะครับก็คือเป็นผลข้างเคียง ในคนอายุน้อยนะครับเราเจอในคนอายุน้อยก็คือการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ นะครับซึ่งอันนี้เจอใน คนที่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง นะครับแล้วก็อุบัติการโดยรวมเนี่ยครับเฉลี่ยประมาณสี่สิบต่อล้านคน
อืม
นะครับก็ยังไม่เยอะนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยครับก็อาการน้อยแล้วก็หายได้เองครับอันนี้ก็เป็นผลข้างเคียงที่อาจจะดูซีเรียสสองอย่างที่เกิดขึ้นใน mRNA วัคซีนครับ
ครับ